พาเพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ฝนตก จะมีเสียงหนูนก นกกระแตเตเวทในป่าทุเรียนเห็นไหมเห็นไหม บิน เพื่อนๆเห็นไหม บินทั่วอาณาจักรเห็นไหมคะ แต่แต่เวทกระแตแต่เวทแต่แต่แต่เวท นี่ค่ะ ฝนตกผสม ก็จะบินของเขาทั่ว สองตัว เห็นไหมคะ บรรยากาศฝนตกเย็นดีสบายมาก บรรยากาศดี ที่สวนนะคะ อันนี้ป่าทุเรียน โตแล้วค่ะ ป่าทุเรียน นี่บรรยากาศดี ชมแบบชิลๆนู่นอีกนกอีกฝูงหนึ่งนู่นนะเห็นไหมคะ นกเยอะมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม สวนบรรยากาศดีต้นมะขาม เดี๋ยวจะพาไปดูฝูงนกพวกนั้นเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่อยู่บนเขาของเรา นะฝูงนก นกหัวขาวเพื่อนๆเห็นไหม วิ่งกันเต็มเลย ฝูงนกหัวขาว อันนี้ป่าทุเรียนอีกป่าหนึ่งนะคะ ป่าทุเรียนน้อย อันนี้ก็ไม่น้อยแล้วนะสี่ปี สี่ปีจะห้าปีแล้วค่ะ มีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็ก อันนี้มาปลูกใหม่นะคะ อันนี้มูซันคิง อันนี้เป็นมูซันคิง นะคะ ปรับใหม่พื้นที่ใหม่ เห็นไหมคะ กำลังแตกใบอ่อนเนาะ บรรยากาศดี ถ่ายทำ ชมวิว โอ้นกเห็นไหม หากินของ โอเค บรรยากาศดีสดชื่น นี่ในสวนแม่เดียเนาะ บรรยากาศดีมาก มีทั้งแบบว่าในป่าธรรมชาติ นะคะ นี่ ถนนคอนกรีตของเรา สวย